ใช้ iOS หรือ Android รุ่นเก่าอยู่ไหม ปีหน้า สองห้าหกเก้า คุณจะใช้แอปธนาคารไม่ได้แล้วนะ โดยจะมีผลวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า นะครับ ไปรีบทำนะ เดี๋ยววันวาเลนไทน์ไม่ได้ซื้อของให้แฟน โดยประกาศเนี่ยมาจากสมาคมธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งรุ่นที่จะใช้งานไม่ได้ก็คือรุ่นที่ใช้ iOS สิบสาม หรือต่ำกว่านั้น ถ้าเป็นฝั่ง Android ก็คือ Android เวอร์ชันเก้า หรือเก่ากว่านั้นเนี่ยจะใช้งานไม่ได้แล้วนะ แล้วรุ่นไหนมันยังใช้งานได้อยู่ล่ะสำหรับกลุ่ม iPhone รุ่นที่ยังจะใช้งานได้ขั้นต่ำที่สุดเลยนะ ต้องเป็น iPhone หก เอส หรือรุ่นที่ใกล้เคียงกันเช่น iPhone เจ็ด หรือ เอส อี รุ่นที่ หนึ่ง รุ่นเนี้ยถ้าอัปเดตเป็น iOS สิบห้า แล้วจะยังใช้ธนาคารได้ ส่วนฝั่ง Android เนี่ยมันมีหลากหลายรุ่นมากๆเลย ผมอาจจะต้องสอนวิธีการดูเวอร์ชัน Android ให้พวกคุณแทน อันนี้เป็นตัวอย่างของ Sony Xperia นะครับ ก็จะเข้ามาในการตั้งค่า แล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่าระบบหาคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์นี่นะครับ ก็เลื่อนหา นี่ อย่างนั้นเนี่ยเวอร์ชันของ Android เป็นเวอร์ชันเก้า ก็คือจะไม่สามารถใช้งานแอปธนาคารได้แล้วนะ ในปี สองห้าหกเก้า ส่วนอันนี้จะเป็น Samsung วิธีก็เลื่อนลงไปล่างสุดเลยเนี่ยเกี่ยวกับโทรศัพท์ แล้วก็ข้อมูลซอฟต์แวร์ นี่เวอร์ชัน Android สิบหก อันเนี้ยโอ้โหไปได้อีกยาวๆเลย ต้องมีคำถามแน่เลยว่าทำไมต้องให้อัปเดตต้องซื้อมือถือใหม่อีกแล้วสิ้นเปลืองเงินประชาชน ผมมีคำตอบให้ คืองี้ iOS สิบสาม หรือเก่ากว่านั้นอ่ะหรือ Android เวอร์ชันต่ำกว่า สิบ เนี่ยอายุของมันเนี่ยก็มีประมาณ ห้าหก ปีแล้วนะครับ นั่นแปลว่าเครื่องของคุณเนี่ยไม่ได้รับการอัปเดตมานานมาก แล้วพอไม่ได้รับการอัปเดตจะเกิดอะไรขึ้น ความปลอดภัยของคุณเนี่ยไม่ได้รับการอัปเดตทำให้คุณมีโอกาสที่จะโดนพวกแฮกเกอร์หรือติดไวรัสได้ง่ายกว่ารุ่นเวอร์ชันใหม่ๆ ทีเนี้ยพอเขาเป็นแอปธนาคารเขาต้องกำจัดความเสี่ยงเหล่านี้ก่อนเลย เพราะว่าสมมติว่าคุณโดนแฮ็กไปแล้วเงินคุณหายใครรับผิดชอบ ก็ต้องธนาคารถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละเขาเลยเริ่มตัดไฟตั้งแต่ต้นลมก็คือให้คุณอัปเดตไปเวอร์ชันที่ใหม่กว่านั้น ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ iOS สิบสี่ หรือ Android สิบ เนี่ยมันก็ สี่ห้า ปีแล้วเหมือนกันนะ นี่คือแบบเขาคงประนีประนอมให้มากๆเลย iPhone หก เอส ที่ยังใช้งานได้เป็นรุ่นขั้นต่ำเนี่ยเปิดตัวปี สองพันสิบห้า นี่ สองพันยี่สิบห้า กำลัง สองพันยี่สิบหก สิบ ปีแล้วนะยังใช้งานได้เลยอะหรืออย่างโทรศัพท์ Android อย่างเงี้ยรุ่นที่ใช้ไม่ได้แล้วอะตั้งแต่แบบช่วงก่อนโควิดอีกนะ แบบ สองพันสิบแปด เลยอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าจะสิ้นสุดอัปเดตที่ Android เก้า พวกเนี้ยจะใช้งานไม่ได้ ซึ่งมันก็นานแล้วอ่ะ คุณก็คงจำเป็นต้องเปลี่ยนแล้วแหละ สรุปสั้นๆก็คือเขาอัปเดตครั้งเนี้ยเพื่อความปลอดภัยของเงินของคุณนั่นแหละครับ